ค่ะแม่ วันนี้หนูมาสัมภาษณ์ตำแหน่งเลขาค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูเตรียมเอกสารมาครบหมดแล้ว ค่ะ แม่เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ
แก ยัยนั่นมันต้องมาสมัครตำแหน่งเลขาเหมือนเราแน่ๆเลย
จริงด้วย
แบบนี้เราก็มีคู่แข่งเพิ่มนะสิ
ฉันไม่ยอมหรอก แทนที่จะแข่งกับแกแค่สองคน แต่ต้องมาแข่งกับใครก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยนะ
แล้วเราจะไปทำอะไรได้ล่ะ หรือว่าแกมีแผน
ซุ่มซ่ามจริงๆเลยเรา แกทำอะไรอ่ะ แกลวนลามฉันเหรอโรคจิตไป ไปฉันนะ
ไม่ใช่นะคุณ ก็เสื้อคุณมัน
เสื้อฉันมันทำไม อ๋อ แกเห็นเสื้อฉันมันบาง แกก็เลยคิดจะทำอะไรไม่ดีกับฉันใช่ไหม
หืมไอ้บ้ากาม ฉันจะโทรแจ้งตำรวจว่าแกลวนลามฉัน
ลวนลามอะไรคุณ คุณเสื้อขาด ผมกำลังจะช่วยคุณนะ
เสื้อขาดเหรอ เฮ้ย เสื้อขาดจริงๆด้วย ทำไมมันเป็นแบบนี้อะ จะทำยังไงดี จะไปสัมภาษณ์งานแล้วด้วย โอ๊ย ฉันไม่ได้งานแน่เลย
อ่ะ คุณเอาสูทผมไปคุ้มก่อนเถอะ ไว้เสร็จธุระแล้วค่อยเอามาคืน
จะดีเหรอคะ
เอาไปเถอะหน้า งานนี้คงสำคัญกับคุณมาก และผมก็ไม่ได้รีบใช้สูทนี่หรอก
ขอบคุณนะคะ ไว้เสร็จธุระแล้ว ฉันจะรีบเอามาคืนค่ะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้ฉันว่าคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณรีบไปเถอะ
นี่ฝ่าแกว่ายายนั่นมันจะกล้ามาสัมภาษณ์อีกไหม
โอ๊ย เสื้อขาดขนาดนั้น ใครมันจะไปกล้าล่ะแก แต่ถ้ากล้านะ ยีนั่นน่ะต้องหน้าหนากว่าปกติแล้วแหละ
อืม ก็จริงของแก
มาได้ไงอ่ะฉันไม่รู้ แกทำอะไรสักอย่างสิ
ก็ได้ โอ๊ย โอ๊ย ว้ายตายแล้วพื้นเป็นอะไรหรือเปล่าแก
นั่นสิ ลมแรงขนาดนี้พื้นบริษัทแตกแล้วมั้ง
นี่พวกคุณจงใจจะแกล้งฉันเหรอ
เปล่าสักหน่อยแต่ฉันว่าเธอดวงตกนะช่วงเนี้ยทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมด
แบบเนี้ยอย่ามานั่งใกล้พวกฉันดีกว่าเดี๋ยวความซวยมันจะกระเด็นมาติดพวกฉัน
ค่อยๆนั่งนะจ๊ะเพราะถ้ากางเกงขาดเหมือนเสื้อขึ้นมาคราวเนี้ยคงดูไม่จืดแน่
คุณรู้ได้ไงว่าเสื้อฉันขาด
คือ
หรือว่าที่เสื้อฉันขาดเป็นเพราะฝีมือของพวกคุณ ต้องใช่แน่ๆเลย
ไม่ใช่สักหน่อยอย่ามากล่าวหาพวกฉันแบบนี้นะ
ใช่ไม่มีหลักฐานซะหน่อยว่าพวกฉันเป็นคนทำมาพูดจาใส่ร้ายกันแบบนี้พวกฉันฟ้องกลับได้นะ
มาสมัครงานทั้งทีแต่กลับไม่ตรวจดูความเรียบร้อยของเสื้อผ้า ฉันเลยอยากจะขำ
ว่าแต่เธอก็ใจกล้าเหมือนกันนะสภาพแบบเนี้ยยังจะกล้าเดินเข้ามาสัมภาษณ์งานอีก
ไหนดูสิว่าจะเก่งสักแค่ไหน
เฮ้ย นี่คุณ
อุ๊ยมาสมัครเป็นเลขาท่านประธานเหรอเนี่ยมันน่าจริงๆเลยนะ แต่ตำแหน่งเนี้ยคุณสมบัติมันต้องเพียบพร้อมถึงจะเป็นได้ ซึ่งเธอ ไม่มี
ถ้ารู้อยู่แล้วว่าสัมภาษณ์ไปก็แพ้แบบนี้เป็นฉันฉันกลับไปนอนร้องไห้อยู่บ้านละ
จริงแก
ฉันว่าคนที่ตัดสินได้ดีที่สุดว่าฉันมีคุณสมบัติหรือไม่ คือท่านประธานนะคะ และท่านก็มีวิสัยทัศน์มากกว่าพวกคุณแน่ๆถึงเลือกคนธรรมดาแบบฉันให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้
นี่แกหาว่าฉันแสเหรอ
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะฉันแค่ต้องการจะสื่อว่าที่ฉันมายืนตรงนี้ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีความน่าสนใจมากพอแล้วก็น่าจะพอๆกับพวกคุณสองคนนั่นแหละไม่งั้นเราจะมาสัมภาษณ์พร้อมกันได้ยังไง
ไม่จริงคนอย่างแกจะเอาอะไรมาน่าสนใจเท่าพวกฉันทั้งเซอร์ทั้งจนเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆของแก มันไม่เหมือนพวกฉันสักนิด
ถึงเสื้อขาดขาดที่ฉันใส่มันจะไม่เหมือนของพวกคุณแต่ฉันก็มั่นใจว่าตัวเองเก่งพอจะทำงานตำแหน่งเลขาได้ ฉันมั่นใจว่าความสามารถของฉันก็ไม่แพ้พวกคุณเหมือนกัน
ปากดีขนาดนี้ขอสั่งสอนสักทีเถอะฟ้า
จัดการสิ ได้ จะทำอะไรอ่ะเฮ้ยไปนะ อยู่เฉยๆเอาเลยแก
ได้เลยเพื่อน
อยู่เฉยๆ
เออ
ขอโทษนะคะ ตอนนี้บอสรออยู่ที่ห้องสัมภาษณ์ ทุกคนขึ้นไปได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เชิญ เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน ดิฉันดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาสัมภาษณ์ตำแหน่งเลขาในวันนี้ ดิฉันเคยเป็นเลขามาก่อน รับรองได้ว่าท่านประธานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ดิฉันเนื้อทองนะคะ เป็นคนคล่องแคล่วว่องไวทำงานถี่ถ้วน ไม่เหมือนกับบางคนที่ซุ่มซ่ามเป็นประจำ เพราะฉะนั้นท่านประธานมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าดิฉันทำงานตำแหน่งนี้ได้ดีเยี่ยมแน่นอน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสร้อยฟ้า เป็นคนตั้งใจทำงานค่ะ ถึงจะเป็นงานที่ไม่ถนัด แต่ดิฉันก็พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอค่ะ
แหม กำลังจะบอกเป็นในๆว่าตัวเองไม่เก่งเท่าพวกฉันนะสิ
ท่านประธานคะ ถ้าท่านประธานเลือกไม่ได้ ก็รับดิฉันกับเนื้อทอง เป็นเลขาคู่กันไปเลยสิคะ รับรองว่าความสามารถของเราสองคน จะทำให้ชีวิตของท่านประธานง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยค่ะ
งั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่อยากจะคุยนะคะ แต่พวกเราสองคนเนี่ยเก่งกันมากๆเลย อาจจะเก่งกว่าคู่แข่งคนหนึ่งด้วยซ้ำ
พวกคุณอาจจะมีความสามารถ แต่ถ้าขาดคุณธรรม กลั่นแกล้ง อิจฉาคนอื่นแบบนี้ ผมคงไม่รับพวกคุณไว้หรอก
นี่คุณ คนที่ให้ฉันยืมสูทเมื่อเช้านี่
ใช่ครับ และผมก็เป็นประธานบริษัทนี้ด้วย
ฮะ สูตรเหรอ
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่เช้าล่ะ
ถ้าบอกผมก็คงไม่รู้นะสิ ว่าที่สองคนนี้ รวมหัวกันไปกรีดเสื้อของคุณ เพราะพวกเขาไม่อยากมีคู่แข่ง ใช่ไหมครับ
นี่พวกคุณทำจริงๆเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ท่านประธานคะ พวกหนูไม่รู้เรื่องนะคะ
ผมเห็นกับตา พวกคุณจะมากล้าโกหกอีกเหรอ
คือ แต่ท่านประธานคะ พวกเรามีความสามารถจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ทำไมท่านประธานไม่รับคนเก่งๆอย่างพวกเราไปทำงานล่ะคะ
บริษัทผมต้องการคนเก่งก็จริง แต่ต้องเป็นคนดีด้วย
แต่ท่านประธานคะ
คุณสร้อยฟ้าครับ เตรียมตัวเซ็นสัญญาแล้วเริ่มงานได้เลยครับ
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณค่ะ
ส่วนพวกคุณที่เหลือ ออกไปจากบริษัทผมซะ
แต่ท่านประธานคะ
ไปสิ
โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้งานเลยแกเห็นไหมล่ะ
เพราะแกนั่นแหละ
เฮ้ยเอาแบบหรือเปล่าแกนั่นแหละ
โอ๊ย
ไป ออกไปได้แล้ว
ทำไมถึงทำกับฟ้าขนาดนี้ล่ะเดียว
แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ นิดเดียวปราณีฟ้าแล้วนะ
ตอนนี้ฉันกับพี่เดี่ยวเรารักกัน เธออย่าอยู่เป็นก้างขวางคอเลยดีกว่า
แล้วถ้าฟ้าออกไปเมื่อไหร่ บ้านนี้ก็จะมีแต่เราสองคน กลิ่นความรัก ก็จะอบอวลไปทั่วทั้งบ้าน
ค่ะพี่เดียว บ้านที่สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราสองคน พี่เดียวจะเอาไปอยู่กับชู้เหรอ พี่ฟ้า
นี่ อย่าพูดถึงฝนก็แบบนี้นะ เดี๋ยวแค่เจอฝนช้าไป แต่ถึงจะผิดที่ผิดเวลาไปสักหน่อย สำหรับเดี่ยว ฝนไม่ใช่ชู้
ผู้หญิงที่แย่งแฟนคนอื่น ไม่ให้เรียกว่าชู้แล้วจะให้ฟ้าเรียกว่าอะไร พี่ฟ้าไม่มีหัวใจ ตอนนี้พี่เดี่ยวรักกับฝน พี่ก็ควรจะหลีกทางให้สิ จะมาห่วงก้างไปเพื่ออะไร ถ้าอย่างนั้นพวกเธอก็ไปรักกันที่อื่น เพราะที่นี่มันเป็นบ้านของฉัน
เพอเจออะไรฟ้า ลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านหลังนี้มันเป็นชื่อของเดียว เดี่ยวคือเจ้าของที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่ฟ้า
เอ้า ถ้าจำได้แล้วก็ใส่หัวออกไปจากบ้านพี่เดี่ยวซะ ไปสิ ได้ ฟ้าเองก็รับไม่ได้ ที่ต้องอยู่ร่วมกับคนที่ผิดศีลธรรมแบบนี้ แต่ก่อนจะไป ฉันขอบอกพวกเธอไว้เลยนะ ว่าเวรกรรม มันมีจริง ทำยังไงดีพี่เดี่ยว ตอนนี้ฝนไม่มีเงินสดติดตัวแล้วนะ ในบัญชีก็เหลือแค่เศษตังค์แล้วด้วย
พี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะ บ้านที่จำนองก็จะโดนยึดอยู่แล้ว
เอางี้ดีไหม เราไปขอร้องให้พี่ฟ้าช่วยกันเถอะ
เธอจะบ้าเหรอ ทำแบบนั้นแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เสียหน้าหมด
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ เราจะอดตายกันแล้วนะพี่เดียว
เออ จริงด้วย
อะไรพี่
พี่เคยได้ยินว่าฟ้าเคยฝากเงินที่สถาบันการเงินวีคิดสมายนะสิ
แล้วยังไงอะ
ก็ฝนหน้าเหมือนฟ้า แสดงว่าฝนก็ต้องถอนเงินออกมาได้เหมือนกันนะสิ
จริงด้วยพี่เดียว งั้นเรารีบไปกันเถอะ ฝนอยากมีเงินใช้แล้ว
สวัสดีค่ะ สถาบันการเงินวีคิสมายยินดีให้บริการค่ะ
คือ เราจะมาถอนเงินค่ะ
เอ๊ะ คุณ อ๋อ คุณสร้อยฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จำกันได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
จำได้สิคะ ก็คุณสร้อยฟ้าใช้บริการที่นี่ประจำ ว่าแต่วันนี้จะมาถอนเงินเหรอคะ
ค่ะค่ะ ถอนเงินค่ะ ทำได้เลยใช่ไหมคะ
ทำได้ค่ะ แต่ระเบียบการถอนเงินต้องสแกนใบหน้าทุกครั้งนะคะ
ฮะ
ฮะ สแกนหน้า
สแกนหน้า
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ สแกนได้เลยค่ะ
ได้แน่นะผล
ได้สิพี่เดี่ยว ฝนกับพี่ฟ้าเป็นแฝดกันนะ หน้าเหมือนกันขนาดนี้ สแกนไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป สแกนได้เลยค่ะ
ค่ะ เอ๊ะ อะไรเหรอคะ คุณฟ้าจมูกดูดั้งลดลงหรือเปล่าคะ
อ๋อ คือว่าพอดีแฟนผมเพิ่งไปเอาซิลิโคนจมูกออกมานะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แต่จะว่าไปแก้มคุณฟ้าก็เยอะขึ้นด้วยนะคะเนี่ย
ช่วงนี้ฉันกินเยอะนะคะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ฉันว่าเรามาเบิกเงินกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตเชิญคุณฟ้าด้านนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณฟ้ามองตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณฟ้าต้องการเบิกเท่าไหร่คะ
หมดเลยครับ
หมดเลยเหรอคะ50 ล้านเลยนะคะคุณฟ้า
50 ล้าน
ใช่ค่ะ
งั้นก็รีบเบิกออกมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ แต่เงินเยอะขนาดนั้นต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ
ไม่มีปัญหาค่ะฉันรอได้ สวัสดีค่ะคุณโยก
สวัสดีค่ะคุณลูก
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณฟ้า คุณฟ้า ทำไมมีคุณฟ้าสองคนล่ะ
คุณหยกคะนั่นมันไม่ใช่ฉันนะคะนั่นมันตัวปลอม แกนั่นแหละตัวปลอมทำไมต้องมาแอบอ้างเป็นฉันด้วย
ใช่ แฟนผมนี่แหละครับ ฟ้าตัวจริง ผมเป็นพยานได้
ไม่จริงนะคะฉันนี่แหละฟ้าตัวจริง ฉันต่างหากฟ้าตัวจริง ไม่ใช่ฉันต่างหากที่เป็นฟ้าตัวจริงฉันต่างหากที่เป็นตัวจริงฉันต่างหากฉันต่างหากฉันอย่ามาบอกนะ
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อน ไม่ต้องเถียงกันนะคะเพราะถ้าคนไหนเป็นคุณฟ้าตัวจริง เขาจะต้อง รู้รหัสฉุกเฉินค่ะ
ฉัน
แฟนผมรู้ครับ
พี่เดียว
เอาหน้าเชื่อพี่เถอะ
ถ้างั้นรบกวนคุณฟ้า คุณฟ้าท่านนั้นออกมากดรหัสเลยค่ะ
ลองกดวันเกิดพี่หรือวันครบรอบอะไรพวกนั้น รับรองไม่พลาดอยู่แล้ว
เชิญค่ะ
พี่เดียว มันไม่ใช่วันเกิดพี่เดียว
วันครบรอบพี่วันครบรอบพี่
อ๋อ ได้ พี่เดียวไม่ใช่
เออทางนั้น
หมดโอกาสของคุณแล้วค่ะ รบกวนหลีกทางให้คุณฟ้าอีกคนเข้ามากดรหัสด้วยค่ะ
ทำไมเป็นนี้อะพี่เดียว
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างฉันไม่ให้ค่าคนอย่างพวกเธอหรอก ถึงต้องมาตั้งรหัสให้เกี่ยวข้องกับพวกเธอน่ะ
รหัสฉุกเฉินถูกต้องค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็ฉันเป็นตัวจริงนี่คะ
ค่ะคุณฟ้า ส่วนพวกคุณสองคน
ครับ
แอบอ้างเป็นคนอื่น สวมรอยเพื่อถอนเงิน ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ดำเนินคดี อยู่ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมมันไม่ออก
ฉันไม่ปล่อยให้ขโมยอย่างพวกคุณ ออกไปเดินเพ่นพ่านหรอกค่ะ ยังไงคุณสองคนก็ต้องถูกจับ
โอ้ยจบแล้วชีวิตฉัน
พี่ฟ้า ช่วยฝนด้วยนะฝนเป็นน้องพี่นะ แหม ตอนนี้เห็นฉันเป็นพี่ขึ้นมาเลยเหรอ โถพี่ฟ้า ฝนขอโทษ อย่าโกรธฝนเลยนะ ยังไงเราก็คลานตามกันออกมา พี่ยอมเห็นน้องตัวเองติดคุกได้เหรอ ได้สิ ก็เราขาดกัน ตั้งแต่วันที่เธอหักหลังฉันแล้วไง โหพี่ฟ้า
ไม่นะฟ้า ช่วยพี่ด้วยเถอะนะ พี่ไม่อยากติดคุก
ฉันไม่ช่วย
จบแล้ว
เดี๋ยวเป็นเพราะพี่นั่นแหละแผนพี่คนเดียวเลย
เฮ้ย จะมาโบยฉันได้ไง แกก็ถูกมือฉันโดนด้วยกันสองคนนั่นแหละ
โอ๊ยเดี๋ยวนั่นแหละโอ๊ย นี่แหละ เวรกรรมที่พวกเธอสมควรได้รับ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย